นี่นะครับดูเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญ ใช้เงินเหรียญหรือเปล่าเงินอะไรนี่ เหรียญฝรั่ง หรือเปล่า เหรียญต่างประเทศหรือเปล่าครับดูกันก่อนนะครับนี่ ไม่มีรูปพระเจ้าไม่มี รูปพระเจ้านะครับ เพราะอ่านไม่เป็นไม่รู้เหรียญอะไรหรือว่า <laughs> ใช่เงินหรือเปล่า นะครับเป็นเงินนะครับนี่แต่เป็นเนื้อเงินแต่ใช่เงินหรือเปล่าเงินต่างชาติต่างประเทศหรือเปล่า นะครับดูก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ สีสันสวยจริงๆนะครับ ใช่เงินตราต่างประเทศหรือเปล่าหรือเงินอะไรหรือหรืออะไรนี่ หรือเหรียญอะไรนะครับ แต่เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินไม่มีฟันเฟือง นะครับดูก่อนชมก่อนครับ ถ้ารู้จักก็ คอมเมนต์ข้างล่างมาด้วยนะครับ ไม่รู้เขา เรียนประเทศอะไรไม่รู้นะครับ เป็นเหรียญหรือเป็นอะไร ผมว่ามันเป็นเงินแต่ไม่รู้เงินประเทศไหน นะครับดูก่อนครับ แต่เหรียญต่างประเทศผมก็เคยเห็นอยู่แต่มันไอ้นี้มันไม่มี ไม่มีพระเจ้าเขานะครับ หรือเป็นเป็นอะไรนี่ ดูไม่รู้เลยนะครับ ผมว่ามันเหรียญต่างประเทศมันจะมีตัวโอขึ้นก่อน ตัวโอตัวอะไรนี่ตัวโอตัว หรือเป็นตัวจีนหรือตัวอะไร ไม่รู้ตัวอะไรนะครับดูเองนะครับ ไม่รู้เหรียญอะไร เหรียญต่างประเทศหรือเปล่า เป็นเงิน สวยด้วยนะครับนี่เป็นเงิน เงินแท้ๆเลยนะครับเป็นเงินเป็นเนื้อเงินเลยแต่มันเป็นเหรียญอะไรนี่ ผมดูไม่เป็นนะครับ ถ้ามี พระเจ้า อยู่หัวอยู่ตรงกลางเหรียญก็พอจะดูได้หรือว่ามี ปีสองพันเท่านั้นเท่านี้จัดสร้างมาคงจะรู้จักอันนี้ปี ปีก็ไม่บอก หรือเป็นเหรียญอะไรหรือเป็น เป็นเงินหรือเปล่า หรือมันเป็น เหรียญอะไร นะครับดูก่อนนะครับนี่เหรียญอะไรครับนี่ ว่าเหรียญต่างประเทศ เป็นเงินต่างประเทศหรือเปล่าหรือเป็นเหรียญอะไร แต่เป็นเงินแต่เนื้อเนื้อนี่เงินนะครับ เงินแท้ๆเลย แต่ไม่รู้ว่าเหรียญอะไร นะครับ ครับขอบคุณครับ ถ้ารู้จักก็บอกหน่อยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ